น้องอันดาค่ะจะเป็นตัวแทนนะคะในการเชิญขันหมากเข้าบ้านอันดามีอะไรจะถามท่านเฒ่าแก่สักเล็กน้อยค่ะ สาวมากค่ะ
น้องอันดาอยากได้อะไรครับ อยากได้อะไร อยากได้
เจ้าบ่าวมองกล้องนิดนึงค่ะพี่อึ่งมองกล้องหน่อยค่ะหนึ่งสองสามพี่ออมด้วยค่ะป้าออมมองกล้องนะคะ ขอเชิญขบวนขันหมาก อะไรคะ รักพี่เกดเท่าไหร่ต้องให้เท่านั้น รักพี่ได้ไหมคะพี่เอิง ลดนั่งได้ไหมคะ หนึ่ง เอามา หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเข้าหาเฒ่าแก่เลยค่ะประตูเดินเข้าหาเฒ่าแก่เลยโอเคปลดล็อกได้ตอนแดงๆเท่านั้นนะคะ เดินหน้าเลยค่ะประตูเดินหน้าเลยค่ะประตูเดินหน้าแม่ ลุกนั่งลุกนั่ง ได้แล้วเดี๋ยวเรามีเรื่องกันเป็นมงคลนะคะ
ท่านเฒ่าแก่และพี่อึ่งรวมถึงขบวนขันหมากเรียนเชิญในบ้านเลยค่ะ ขออนุญาตพี่อึ่งยืนตรงนี้นะคะขออนุญาตท่านเฒ่าแก่ยืนรอตรงนี้สักครู่เดียวขบวนขันหมากเข้าบ้านเลยค่ะ
ช้าๆนะครับรอแป๊บนึงครับรอ
เดี๋ยวขออนุญาตอันนี้คุณพ่อคุณแม่คุณป้า
สองสาม
ครับหนึ่งสอง
โอเคเรียบร้อยอีก3ท่านที่เหลือที่ถือขันหมากค่ะ
เอายิ้มหน่อยครับหนึ่งสอง
วางดอกไม้ไว้ก่อนได้เลยนะคะมากๆท่านเดินทางมาเป็นเฒ่าแก่ในการสู่ขอค่ะหนึ่งสองสาม
อีกภาพครับ
นะคะ
มาด้วยความสักเล็กน้อยนะคะ นี่ บ่าวสาวของเรานะคะเหมาะสมกันดั่งกิ่งทองใบหยกจริงๆนะคะ ปรบมือต้อนรับเจ้าสาวของเราด้วยค่ะ โอ้โห มองไกลๆว่าสวยแล้วนะคะ มองใกล้ๆแล้วเข้า
หันหน้าหันหน้าไปค่ะ หันหน้า
ออกหน้าทางหน้าประตูครับเข้าด้านใน
เข้าไปด้านหน้าด้านในเลยค่ะ
ไม่ได้คือใกล้ๆไหม
ลำดับนี้นะคะเข้าสู่ช่วงสนทนาต้องลัคนาวิวาห์มงคลค่ะกราบสวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านและขอแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวในวันนี้นะคะฤกษ์งามยามดีวันนี้ซึ่งตรงกับวันที่ 28 มิถุนายน พ.ศ.
หนึ่งสองสามโอเค โอเค ไม่มีของอะไรจะมอบให้ นอกจากความเป็นสิริมงคลที่จะมอบให้พี่อึ่งพี่เอกวันนี้นะคะ วันนี้ขออนุญาตทำการปูเรียงสินสอดเพื่อมอบเป็นของขวัญมงคลนะคะ ให้เงินที่นำมานั้นมีแต่เพิ่มพูนเป็นร้อย
ที่นั่งเรียงกันเนาะ อยากนะขออนุญาตทำการปูเรียงสินสอดให้พี่เกด นายพิธีก็ได้รับการประสิทธิ์ประสาทวิชามาจากปราชญ์ผู้รู้นะคะ ที่จะได้ทำการปูเรียงให้กับคู่บ่าวสาว ให้เงินที่นำมานั้นมีแต่เพิ่มพูนเป็นร้อยเท่าพันทวีค่ะ
กุศโลบายที่ลึกลับและเป็นปริศนาธรรมที่ลึกซึ้งจริงๆค่ะ ตอนนี้ขออนุญาตทั้งสองตระกูลได้ถ่ายรูปร่วมกันเป็นที่ระลึกสักครู่เดียวนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะได้ให้คุณพ่อนะคะ
โอเคเดี๋ยวเรานะคะจะเข้าสู่การ แจกแจงสินสอดว่าการเริ่มต้นชีวิตคู่นั้นต้องเริ่มต้นด้วยความเป็นสิริมงคลชีวิตนั่นเองค่ะวันนี้
แหมแค่นั่งให้นั่งชิดกันนะคะ จะต้องนั่งจับมือด้วยนะคะ นอกจากอากาศร้อนและนายพิธีก็ตาร้อนไปด้วยนะคะโอ้โห ขออนุญาตมองกล้องหลักเลยนะคะ
เพื่อที่จะกลับไปหาคุณแม่เจ้าบ่าวนะคะคุณแม่เจ้าบ่าวจะได้ทำการ
ค่อยๆโปรยคุณแม่โปรย3 ครั้งวนขวานะคุณแม่นะ วนขวา3 ครั้งนะแม่นะ ยิ้มเยอะๆบ่าวสาวยิ้มเยอะๆเลยนะคะ
เป็นร้อยเป็นพันเป็นพันเท่านะคะ เหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้นะคะ
นะคะ
อวยพรให้น้องชายวันนี้นะคะ ขอให้เงินที่นำมามีแต่เพิ่มพูนเป็นร้อยเป็นพันเท่านะคะ สักครู่นะคะ
เรียบร้อย
ขออนุญาตนะคะ
ถือไว้เลยค่ะถือไว้เลยถือไว้เลยนะคะ
เพราะว่าสิ่งที่นำมาเบื้องหน้าตรงนี้นะคะเป็นสิ่งที่ตั้งใจจะมอบให้กับคุณพ่อของคุณเอง
ทองที่อยู่ในพาน
ช่วยกันปลดเชือกที่อยู่ใต้พานเลยค่ะ บ่าวสาวหลังจากนี้จะทำอะไรทำสิ่งไหนช่วยกันทำนะคะ พี่เกดประคองพานนะคะพี่อึ่งปลดเชือกที่อยู่ใต้พานเลยค่ะ ช่วยกันประคองพานที่อยู่เบื้องหน้าตรงนี้นะคะ พี่เกดพี่อึ่งหันหน้าเลยค่ะหันหน้ามาเลยค่ะคุณพ่อขาหนักไหมคะ หนักมากไหมคะเซ สามคนเสียงปรบมือให้พ่อเกดด้วยเซหน่อยโอ้โห หนักหลวงพ่อลุกไม่ขึ้นเลยให้เจ้าบ่าวหน่อยเลยค่ะโอ้น่ารักมาก
ไปนิดนึงก็ได้ครับ
ถอยนิดนึงค่ะขยับมา
ถามก่อน
กราบขอแหวนเพื่อที่จะมามอบให้กับหญิงเลยนะคะยิ้มเยอะๆนะหนึ่งสองสาม
ถ่ายรูปครับถ่ายรูป
ค่อยๆเข้าสู่หัวใจนั่นเองค่ะ
ครับ
ค่อยๆสวมแหวนให้กับหญิงอันเป็นที่รักนะคะพี่หญิงยิ้มเยอะๆเลยค่ะเจ้าสาวยิ้มมองมาที่หน้าเจ้าบ่าวนิดนึงได้ไหมคะ โอเค รักและดูแลลูกสาวของคุณพ่อหารแบบนี้ตลอดไปขอเสียงปรบมือดังให้เจ้าบ่าวของเราอีกครั้งหนึ่งค่ะ
จับไว้ก่อนพี่ โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ โอ้โห
ค้างไว้ก่อนนะครับ
ขอเสียงปรบมือดังให้เจ้าสาวหน่อยได้ไหมคะ
พี่ผมทำแบบนี้เลย
โอ้โห
อีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งพี่อีกฝั่งหนึ่ง
ไม่
เอามือหนึ่งขึ้นเอามือนี้ลง
อย่าเสียอะไรที่พี่อึ่งลำบากใจเลยค่ะ
โอเค อีกนิดนึง ถ้ามี Facebook ก็หน้าปกอะพี่
เจ้าบ่าวนี่คือแอบเกรงๆนะคะพี่อึ่งค่ะ
โอเคครับ มันเป็นของเราแล้ว
โอเคมองกล้องนิดนึงค่ะ
ไม่ สีเหลืองๆนี้ไหม
โอเค เรียบร้อยก่อนเลยก่อนเลย
โอเคครับ ก่อนเลยครับ
ขออนุญาตนะ พี่เกดขาพุทธังเอาสตังค์ให้เมีย พี่เกดดังๆเลยพี่เกดดังๆเลยเอาสตังค์ให้เมีย
พูดเลย
พุทธังเอาสตังค์ให้เมีย
ธัมมังเอาสตังค์ให้เมีย
ธัมมังเอาสตังค์ให้เมีย
มองหน้าพี่อึ่งด้วยค่ะ สังฆังเอาสตังค์ให้เมีย
สังฆังเอาสตังค์ให้เมีย
หามาได้กี่บาทกี่สตางค์
หามาได้กี่บาทกี่สตางค์
อันนี้ดูเจ้าสาวจริงจังกว่านายพิธีอีกนะคะ ก็เอามาดูแลครอบครัวและนะคะเงินพี่อึ่งก็คือเงินพี่เกดส่วนเงินพี่เกดยังเป็นเงินพี่เกดเหมือนเดิมค่ะ ขออนุญาตนะคะเจ้าบ่าวสวมเลยนะคะ
โอเคครับ
เจ้าสาวบอกว่ามันแน่นอนอยู่แล้วนะคะหามาได้กี่บาทกี่สตางค์ก็เอามาดูแลครอบครัวและเมียนั่นเองค่ะ
มองตากันหน่อยครับมองตากันหน่อย
สบตากันนิดนึงค่ะเพียงสบตาเท่านั้นนะคะ
โอเคครับ
โอ้โหพี่อึ่งมอบแหวนให้เจ้าสาวเจ้าสาวว่าคิดไปที่แหวนเลยขอเสียงปรบมือให้เจ้าบ่าวอีกครั้งด้วย โอ้โห เจ้าสาวเดี๋ยวเจ้าบ่าวขยับไปอยู่ด้านขวามือให้หนูหน่อยนะคะ เจ้าบ่าวขยับมาอยู่ด้านขวามือให้มิ้นหน่อยนะ วันนี้มีลูกสะใภ้ ลำดับต่อไปนะคะวันนี้ต้องบอกว่าของเราในวันนี้นะคะขอบพระคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงจริงๆค่ะ
ก่อนครับจับไว้ก่อนครับจับไว้ก่อน
มีพ่อบ้านคนเดียวแล้วเนี่ย
ขอบคุณ
ศักดิ์นะคะ ขอบคุณเจ้าภาพมากๆเลยที่ให้โอกาสมาร้องขึ้นมาร้องด้วยกันเหรอคะ